Now we sit here and drink, enjoy coffee and some drinks, a smoothie and and the cake is very, very good. Everything good. Yeah, coffee is good and cake is good. I like. And the atmosphere is good too. A lot of place here for sitting, and I think we will come back here. <laughs>
เรามีแนวคิดอยากสร้างรายได้และเตะตากลุ่มลูกค้าค่ะ ก็เลยอยากลองเอาเครื่องบินมาแต่งเป็นร้านคาเฟ่เก๋ๆค่ะ เพราะคนไทยนิยมทานกาแฟค่ะ โดยใช้พื้นที่ปรับพื้นที่ประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆค่ะ มี สิบแปด ไร่นะคะ เครื่องบินเราจะมี สอง ลำค่ะ ลำหนึ่งบรรจุลูกค้าสูงสุดได้ แปดสิบ ท่านค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ และหมายเลขหกสิบเอ็ดนะคะ ขอเชิญ
รู้ว่ามีคาเฟ่ที่นี่ครับอ่าจากเพื่อนครับบอกปากต่อปากกันมาแล้วก็ผมพอผมมาถึงที่นี่ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจครับสวยดีแล้วก็แปลกด้วยอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอยู่สามสามหนึ่งอ่ะจะมีคาเฟ่ดีๆแบบนี้ด้วยครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยนะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ประทับใจมากครับผม